เราใช้อำนาจเข้าไปเนี่ยเขาฟังเรานะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่ได้ทำด้วยใจ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเราเนี่ยได้รับในส่วนของลักษณะของ soft skill เขามีใจเนี่ยเขาจะทำเกินร้อยแน่นอนค่ะ
อืม อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ WitChitchat เรื่องโปรดเล่มโปรดค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผอ.กองกลางนะคะ หรือพี่แม็กซ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่แม็กซ์แนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่แม็กซ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แม็กกุลสยารมตนนะคะ ผู้อำนวยการกองกลางค่ะ
โอเคค่ะพี่แม็กซ์วันนี้เราอยากจะให้พี่แม็กซ์มาเล่าถึงประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยในการพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งก่อนที่พี่แม็กซ์จะอยู่กองกลางเนี่ยพี่แม็กซ์อยู่ที่ไหนมาก่อนเอ่ย
อ๋อ ตอนแรกเลยนะคะ ก็อยู่กองบริหารบุคคลค่ะ
แล้วพอตอนนี้มาเปลี่ยนมาเป็นผอ.กองกลางเนี่ยพี่แม็กซ์ต้องปรับตัวยังไงบ้างเอ่ย
ในการปรับตัวในการที่เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะ วันแรกที่ได้รับทราบนะคะว่าจะต้องมาปฏิบัติงานในจะปฏิบัติการบริหารนะคะ ในส่วนของจากกองบริหารบุคคลนะคะ ด้านคนนะคะ แล้วก็ มา ดูแลในส่วนของกองกลางนะคะ ซึ่งก็ ตอนแรกก็มีความกังวลใจนะคะว่าเฮ้ยเราจะ
ทำได้ไหม
ทำมันได้ไหมนะคะ เราจะทำมันได้ไหม แล้วก็เตรียมตัวเลยค่ะ ก็ตั้งใจเตรียมตัวว่า เอ๊ะ กองกลางมีภาระงานอะไร เราทำอะไร เพราะเราเคยแต่ดูแลเรื่องคนนะคะ วันนี้เราต้องมาดูแลในส่วนของ
สถานที่
อาคารสถานที่ความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของภูมิทัศน์
อืม
แล้วก็ความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เราเริ่มโฟกัสกับงานในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
แล้วหลังจากที่เราเตรียมตัวเรียนรู้เกี่ยวกับงานแล้วเราทำการพัฒนาตนเองยังไง
เริ่มต้นคือพัฒนาจิตใจตัวเองก่อน <laughs> คือ
พัฒนาจิตใจตัวเองก่อน
ทำใจนะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะว่าในชีวิตนี้ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่เราต้องยอมรับว่า พี่แม็กก็อยู่ที่ ก็ถือว่า HR มาตลอดเป็นคือเกิดมาที่นี่แล้วก็คิดว่าตัวเองจะจบชีวิตที่
HR มาตลอด
HR นะคะ
จบชีวิตราชการ
จบชีวิตราชการนะคะ ในวัย 60 ก็คือที่ HR ก็ไม่คิดว่ามันจะมีการเชนแบบนี้นะคะ ก็พอเชนปุ๊บเราก็ ทำใจก่อน แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นสิ่งที่ดี
อืม
ค่ะ จากวันนั้นที่คิดนะคะ ก็ตกใจแล้วก็
กังวลใจ
งงกังวลใจแล้วก็กลัวกลัวจริงๆก็คือว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราจะ บริหารได้ไหมได้อยู่ยังไงอะไรเงี้ยก็ไปหาพยายามหาอะไรมา
พัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเองด้านจิตใจก่อนเนาะจิตใจก็เลยว่าเอ๊ะเราคิดว่า
อ่า
เราควรพัฒนาเรื่องการบริหารคน
อืม
ให้มากขึ้น
อ่า
อันนั้นเราบริหารในงานบุคคลแต่วันนี้เราต้องบริหารคนเพื่อบริหารงานให้ได้
อืมแล้ว เรามีตัวช่วยอะไรบ้างเอ่ย
หนังสือในส่วนของที่เราเอามาช่วยนะคะเป็นพลังสุดนุ่มนวลเนื่องด้วยความสำเร็จ
อ่า
อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของ Super Soft Power นะคะก็คิดว่ามันคนเรามันต้องเจอคลื่นเนาะมันเจอคลื่นอะไรก็แล้วแต่มันถึงการเปลี่ยนแปลงก็เจอคลื่นแต่เผอิญว่าคลื่นนั้นเนี่ยเราจะให้มันสนุกกับมัน
อ่า โอเคค่ะ อืม อืม อืม
เราคิดว่ามันสนุกมันก็จะสนุกนะคะแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำให้มันสนุกแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของ อะไรที่เราไม่รู้นะคะเราก็ เข้าไป ทำมันนะคะก็
อืม
ลงพื้นที่นะคะลงพื้นที่แล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเราก็บอกน้องๆในทีมในกองกลางเองนะคะเขาก็จะมีทักษะมีองค์ความรู้ในงานนั้นเราก็ไปศึกษากับคนที่มีองค์ความรู้ในงานก็เข้าไปเรียนรู้งานกับเขาแล้วหลังจากที่เรียนรู้ลักษณะงานที่เขาทำอยู่เป็นประจำนั้นเราก็เอากลับมาว่าเราจะมีส่วนไหนที่จะไปเสริมและพัฒนางานให้มันดียิ่งขึ้น
อ่า อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นทักษะในเรื่องของ
อืม
leadership ด้วย
อืม
นะคะในส่วนที่เราเอามาในส่วนของพัฒนาตัวเอง
อืม
การ leadership แล้วก็หนังสือในเรื่องของการปลุกเหมือนคล้ายๆปลุกพลังใจในการทำงานนะคะ
อืม หนังสือเนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยของพี่แม็กเลยเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้เล่าเกี่ยวกับหนังสือให้ฟังหน่อยว่าในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรแล้วเราช่วยมันช่วยพี่แม็กได้ยังไง
ก็มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับลักษณะของการที่เราจะเข้าถึงคนนะคะคือเราจะ เข้าถึงใจคน
อืม
มันจะใช้ hard ไม่ได้
อืม
นะคะเราก็เลยใช้ลักษณะของ soft side ที่เราจะเข้าไปคุยกับคน
อืม
ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เรามาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเขาคิดว่าคนที่อยู่ที่เราไปบริหารเนี่ยเขาก็คงจะกลัวเราเหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็เลยมองว่าเราจะจูนกันในส่วนของว่าเราก็มาเติมเต็มในส่วนของการช่วยในการพัฒนางานนะคะในหนังสือเล่มนี้มันก็เลยจะเหมือนประมาณบอกเราว่าเราอย่าใช้ในส่วนของตัว
อืม
hard อันนี้พูดจาก ความรู้สึกจะอ่านแล้วก็ใช้ความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะคือ soft side เข้าไปคุยกับลักษณะเอาใจเข้าไปคุยมันจะได้พลังมากกว่าตัวใช้อำนาจ
อืม อืม
นะคะแล้วก็เราบารมีกับอำนาจนะคะมันจะพยายามบอกเราแบบนี้
อืม หนังสือมันจะบอกประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการใช้บารมีหรือการใช้อำนาจซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็
อืม
เริ่มต้นควรจะใช้ในส่วนของตัวบารมีก่อน ก็คือให้เขาได้รู้ว่าเรามีความหวังดีแล้วก็เราเข้าไปคุยแบบลักษณะ
อืม อืม
เพื่อร่วมกันพัฒนานะคะเขาก็จะเริ่มตอบรับเราแต่ถ้าเราใช้อำนาจเนี่ยจริงๆอำนาจเรามีเพราะว่าเราเข้ามาเป็นบริหาร
อืม อืม จะเป็นหัวอ่า
แต่เราใช้อำนาจเข้าไปเนี่ยเขาฟังเรานะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่ได้ทำด้วยใจ นะมันก็เลยจะได้ผลออกมามันสู่ความสำเร็จของงานมันก็จะออกมาแบบ
อืม
ไม่ได้เต็มใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จะออกมาแบบมีผลสำเร็จแต่ว่า ในกระบวนการที่จะไปถึงความสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยราบรื่นไม่มีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แม็ก
ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วการทำงานเราก็ลักษณะของ
อืม
work life balance ด้วย
อืม
เราก็เลยมองแบบนั้นคือถ้าคนเราอ่ะมีใจในการทำงาน
อืม
งานจะออกมาเนี่ยมันจะได้ผล คือเกินคาดกว่าที่เราอ่ะ
อืม
มุ่งหวังจริงๆเราเป็นผู้บังคับบัญชาเรามุ่งหวังสมมติ 100% อยากได้ 100% อยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเราเนี่ยได้รับในส่วนของลักษณะของ soft skill เขามีใจเนี่ยเขาจะทำเกิน100แน่นอนค่ะ
อืม อืมโอเค
เราก็จะได้ผลเป้าหมายผลลัพธ์ที่ เกินคาดกว่าสิ่งที่เราใช้อำนาจนะคะ
อ่า อ๋อโอเคก็คือพี่แม็กก็เรียนรู้จากเรื่องพวกนี้จากหนังสือเลยใช่ไหมคะโอเคเยี่ยมไปเลยค่ะพี่แม็กเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แม็กก็แบบพร้อมยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกเลยเริ่มต้น
พร้อมปรับตัว
ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะเริ่มต้นที่ใจเราก่อน
อืมโอเคค่ะเยี่ยมมาก
นะคะ ใจเราสำคัญที่สุด
อืมโอเคค่ะงั้นวันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่แม็กมากนะคะในการมาพูดคุยกับเราถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็การพัฒนาตนเองค่ะวันนี้ EP นี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ